สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเนตรนะคะใน Two Kick Life Learn at Home ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูเนตรเองค่ะ เอ๊ะเด็กๆตอนนี้สบายดีกันไหมคะ ส่วนครูเนตรนะคะ สบายดีมากๆเลยค่ะ คิดถึงเด็กๆจังเลยค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ คิดถึงคุณครูเนตรนะคะ ก็เข้ามาดูคุณครูเนตรได้ในคลิปวิดีโอนะ สำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูเนตรนะคะ เตรียมทั้งนิทานและก็ภารกิจมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เรานะคะจะไปทำภารกิจต่างๆค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆไปเรียนเรื่องอะไรกันมาคะ เรื่องอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เรื่องการใช้คอมพิวเตอร์ให้ปลอดภัยนั่นเอง เอ๊ะ และใช้คอมพิวเตอร์แบบไหนถึงเรียกว่าปลอดภัยอะคะ เรานั่งหลังงอหรือเปล่า ไม่ใช่ หรือเล่นคอมพิวเตอร์นานๆ ไม่ใช่แน่นอนค่ะ ใช้คอมพิวเตอร์ให้ปลอดภัยก็คือเราต้องเล่นคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสมใช่ไหมคะ ไม่เล่นนานเกินไปนะคะ แล้วก็เวลาที่เด็กใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ควรมีใครอยู่ด้วยคะ ควรมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือผู้ใหญ่อยู่ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ ไม่ควรใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ ดูการ์ตูนที่น่ากลัวน่ากลัวเพราะว่าอะไรคะ กลางคืนนี่เด็กสามารถเอากลับไปนอนฝันร้ายได้นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าเด็กคนไหนนะคะ เล่นคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยทำให้สายตาของเราเป็นไงคะ เสียอาจจะแสบตาต้องไปหาใครเลยคะ ต้องไปหาคุณหมอเลยใช่ไหมล่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ ถ้าเด็กนะคะ อยากเล่นคอมพิวเตอร์ ต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ แล้วก็ต้องนั่งหลังตรง ไม่นั่งตัวงอนะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็จะเล่นคอมพิวเตอร์ได้อย่างปลอดภัยแล้วค่ะ เด็กๆคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ คุณครูเนตรมอบหมายภารกิจในหนังสือเรียนให้เด็กๆไปหนึ่งภารกิจใช่ไหมคะ เด็กๆทำกันหรือยังคะ วันนี้คุณครูเนตรจะมาเฉลยแล้วนะ ซึ่งภารกิจอันนี้ค่ะ อยู่ในหนังสือเรียนหน้านี้เลย หน้าที่ สิบห้า ค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าเด็กๆนะคะทำอะไร เด็กๆค่ะ ระบายสี หน้าพี่คลิก ยิ้ม ภาพใช้คอมพิวเตอร์อย่างปลอดภัย และก็ระบายสีหน้าพี่คลิกเศร้า ภาพที่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่ปลอดภัย เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันข้อแรกเลยค่ะ สำหรับข้อแรกค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นเด็กผู้ชายไหมคะ เขาใช้คอมพิวเตอร์ เขาทำอะไรคะ เขาเล่นเกมอยู่ใช่ไหม แล้วก็แถมยังเอาหน้าไปใกล้จอด้วย อืม แบบนี้ปลอดภัยไหมคะ เด็กต้องระบายสีพี่คลิกยิ้มหรือพี่คลิกเศร้า เราก็ต้องระบายสีพี่คลิกหน้าเศร้านั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้อสองเลยค่ะ สำหรับข้อสองค่ะ คุณปู่ใช่ไหมคะ อ๋อ คุณปู่กำลังใช้คอมพิวเตอร์ แหม คุณปู่ของเรานั่งหลังตรงด้วย แถมไม่เอาหน้าไปใกล้จอด้วยค่ะ แบบนี้ต้องระบายสีพี่คลิกหน้ายิ้มหรือหน้าเศร้าดีนะ ต้องระบายสีพี่คลิกหน้ายิ้มนั่นเอง ไปต่อกันที่ข้อสามเลยค่ะ พี่แทนกับคุณแม่กำลังใช้คอมพิวเตอร์อยู่แบบนี้ โอ้โห พี่แทนเล่นคอมกับคุณกับคุณแม่ด้วยแบบนี้น่ารักไหมคะ น่ารัก ปลอดภัยไหมคะ ปลอดภัยค่ะ แล้วก็ต้องระบายสีพี่คลิกหน้า ยิ้มนั่นเอง มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ คุณพ่อค่ะ อืม คุณพ่อของเราค่ะ กำลังใช้คอมพิวเตอร์อยู่แถมคอมพิวเตอร์ตอนกลางคืนด้วย โอ้โห แสงจากจอนะ มันก็จะมาที่สายตาของคุณพ่อ ทำให้แสบตาใช่ไหมคะ แบบเด็กๆ แบบเนี้ยปลอดภัยไหมคะ ปลอดภัยไหมเอ่ยไม่ปลอดภัยนั่นเองดังนั้นเราก็ต้องระบายสีพี่คลิกหน้าอะไรเอ่ยพี่คลิกหน้าเศร้าค่ะ โอ้โหได้เห็นไหมคะว่า ภารกิจของคุณเนตรง่ายมากๆเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะอย่าลืมกลับไปทำเนาะแล้วเรามาส่งคุณครูเนตรตอนเปิดเทอมนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูเนตรเตรียมนิทานมาฝากเด็กๆด้วยหนึ่งเรื่องนะคะจะเป็นนิทานต่อจากครั้งที่แล้วเลยวันนี้ค่ะพี่คลิกกับพี่แทนค่ะเขาจะไป ปฏิบัติภารกิจจะเข้าไปช่วยแม่มดน้อยมาลีเด็กลองเดาสิคะว่าจะสามารถช่วยได้หรือเปล่าและที่สำคัญเลยค่ะเด็กๆจะได้ไปรู้จักกับอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ชึบ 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 เอ๊ะใครจำได้คะว่ามันคืออะไรเก็บไว้ก่อนค่ะอย่าเพิ่งบอกคุณครูเนตรนะคะถ้าเด็กพร้อมแล้วนะคะอยากดูนิทานกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปดูนิทานกันเลยกับตอนที่ชื่อว่า โลกนิทานไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เสนอตอน โลกแห่งนิทาน ความเดิมจากตอนที่แล้ว เมื่อดรดีมอนมีไม้กายสิทธิ์แล้ว จึงเสกให้เราติดอยู่ในหนังสือนิทานอีบุ๊กเล่มนี้
แล้วจะให้พวกเราช่วยยังไงล่ะคุณมาลี
ช่วยตามหากูรูจีน่า เธอจะบอกวิธีการแก้คำสาปได้ค่ะ
ปูว่าเราลองถามคุณพินผู้ช่วยในนาฬิกาของแทนดีกว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบนำทาง ต้องการจะไปที่ไหนคะ
ท่านอยากไปหากูรูจีน่าครับ
กรุณารอสักครู่ กำลังนำเข้าสู่ระบบค้นหาเส้นทางค่ะ ปักหมุด กูรูจีน่าอาศัยอยู่ในโลกแห่งนิทาน ซึ่งเป็นโลกคู่ขนานของโลกดนตรีค่ะ ขอขอบคุณที่ใช้บริการแล้วพบกันใหม่ สวัสดี
ช่วงปิดเทอม ปูปรับปรุงนาฬิกาสมาร์ทวอชเวอร์ชั่นใหม่ up level ให้แล้ว เพียงแค่แทนพูดชื่อสถานที่นาฬิกาของแทนก็จะพาวาร์ปไปได้เลย ปูให้พี่คลิกไปกับแทนนะ ดูแลแทนให้ดีๆด้วยล่ะ
ได้ครับ
พี่คลิกพร้อมไหมครับ
ถ้างั้นเราไปตามหากูรูจีน่าเพื่อหาทางช่วยแม่มดน้อยมาลีที่ถูกขังอยู่ในนิทานอีบุ๊กกันดีกว่าครับ
ช่วยพาพวกเราไปโลกนิทานด้วยครับ ไปโลกนิทาน
นานๆเราจะมีมนุษย์มาเยี่ยมเยือนสักที
นั่นน่ะสิเพคะ ถือเป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆ
พวกเธอชื่ออะไรกันล่ะ
ผมชื่อแทนครับ
ผมชื่อคลิกครับ
พวกเรามาตามหากูรูจีน่าครับ
พวกเธอทำไมต้องไปหากูรูจีน่าล่ะ
เราอยากจะช่วยแม่มดน้อยมาลีที่ถูกขังอยู่ในนิทานอีบุ๊กนะครับ
เฮ้ยตั้งแต่ด็อกเตอร์ดีมอนได้ไม้กายสิทธิ์ของมาลีไปก็ทำให้โลกนิทานปั่นป่วนไปหมด ด็อกเตอร์ดีมอนใช้ไม้กายสิทธิ์เสกคาถาให้คีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์ที่เอาไว้เปิดประตูเมืองหายไปจึงไม่สามารถกดปุ่มรหัสเพื่อเปิดประตูเมืองได้ ถ้าพวกเธอจะไปหากูรูจีน่าพวกเธอต้องเดินทางไปเมืองเจ้าทะเลทราย
เมืองเจ้าทะเลทรายเหรอครับ
ตามเรามา
ว้าว
ว้าว
จงเปิดประตูเพื่อให้เพื่อนของเราเดินทางไปยังเมืองเจ้าทะเลทรายณบัดนี้
เปิดไม่ได้ครับ ต้องตอบคำถามให้ได้สักก่อน
แล้วคำถามคืออะไรอะครับ
คำถามก็คือ คีย์บอร์ดมีหน้าที่อะไร
คีย์บอร์ดก็คือแป้นพิมพ์ใช่ไหมครับพี่คลิก
ใช่แล้วครับน้องแทน คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นั้นเป็นส่วนประกอบหนึ่งของคอมพิวเตอร์ที่เอาไว้พิมพ์ข้อความ คีย์บอร์ดประกอบด้วยสามส่วนได้แก่ ปุ่มตัวอักษร หรือ letter keys ปุ่มลูกศร หรือ arrow keys และปุ่มตัวเลข หรือ number keys
เพื่อนๆช่วยกันตอบหน่อยนะครับ ว่าคีย์บอร์ดมีหน้าที่อะไรอะ เย้ใช่ยอ
ถูกต้องนะครับ คีย์บอร์ดมีหน้าที่เอาไว้พิมพ์ข้อความนั่นเองครับ คอมพิวเตอร์ พี ซี ก็มีคีย์บอร์ด คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปก็มีคีย์บอร์ด แท็บเล็ตก็มีคีย์บอร์ด สมาร์ทโฟนก็มีคีย์บอร์ด
พวกเธอตอบได้ถูกต้องแล้ว
เย
เย้ให้ยอ
้
ถึงตอบคำถามได้ถูก ก็เปิดประตูไม่ได้อยู่ดี เพราะดรดีมอนเสกคาถาให้คีย์บอร์ดที่ใช้เปิดประตูเมืองหายไปแล้วครับ
เปิดประตูไม่ได้ แล้วเราจะออกจากที่นี่ไปได้ยังไงอะครับพี่คลิก เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะเด็กๆ
เด็กๆคะนิทานสนุกไหมคะเด็กๆและเด็กๆได้ดูกันไปแล้วเมื่อกี้เลยพี่คลิกพี่แทนเนี่ยสามารถช่วยแม่มดน้อยมาลีสำเร็จหรือเปล่าสำเร็จไหมคะอืมยังไม่สำเร็จค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งหายไป เอ๊ะ อะไรหายไปคะเด็กๆที่หน้าตาแบบนี้ จึ๊บ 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 อะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะอุปกรณ์ที่หายไปนั่นก็คือคีย์บอร์ดหรือว่าแป้นพิมพ์นั่นเองก็เลยเสียดายค่ะ ช่วยแม่มดน้อยมาลีไม่ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะเราไปดูกันต่อนะคะว่าจะช่วยแม่มดน้อยมาลีได้หรือเปล่าเนาะ เอ๊ะแล้วเมื่อกี้เลยค่ะในนิทานเขาบอกว่าเจ้าแป้นพิมพ์หรือว่าคีย์บอร์ดเนี่ย มีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ใครจำได้ยกมือสิ อ่าคุณครูเนตจำได้ค่ะพี่คลิกเขาบอกว่าแป้นพิมพ์นะคะหรือว่าคีย์บอร์ดมีไว้พิมพ์ข้อความนั่นเองนะคะหรือว่าป้อนข้อมูลให้กับคอมพิวเตอร์นั่นเองเอ๊ะและอุปกรณ์อะไรบ้างที่มีคีย์บอร์ดนะคะเด็กๆ ใครจำได้เอ่ยอะไรบ้างคะ คุณเนตบอกหน่อยได้ไหมคะอ่า อุปกรณ์ที่มีคีย์บอร์ดนะคะ มีอะไรบ้างก็คือ คอมพิวเตอร์ พี ซี อะไรคะ แท็บเล็ตก็มีคีย์บอร์ด แล็ปท็อปมีคีย์บอร์ดไหมคะแล็ปท็อปก็มีคีย์บอร์ดค่ะ และสมาร์ทโฟนมีคีย์บอร์ดไหมคะสมาร์ทโฟนก็มีคีย์บอร์ดค่ะเอและเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเราจะไปดูกันว่าจะ หาคีย์บอร์ดเจอหรือเปล่าแต่ว่า วันนี้ค่ะคุณครูเนตรยังมีอีกหนึ่งเพลงค่ะมาฝากเด็กๆด้วยนั่นก็คือเพลงที่ชื่อว่าเพลงคีย์บอร์ดนั่นเองไปฟังเพลงคีย์บอร์ดกันเลยค่ะเด็กๆ
คีย์บอร์ดของฉัน นั้นมีไว้ทำอะไร มีใครรู้มีใครเข้าใจ ไหนลอง ใช้ให้ดู พร้อมแล้วลองกดให้ดูหน่อย ค่อยๆกดนะเออ กดพร้อมกันอย่ามัวนั่งเหม่อ ลองดูนะเธอลองดู กดกดกด กดกดกด กดอีกครั้งนะเธอ กดกดกด กดกดกด เก่งมากมากคนดี
ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะเด็กๆ คุณครูเนตรยังมีอีกหนึ่งภารกิจค่ะ มาฝากเด็กๆค่ะ อยู่ในหนังสือเรียนหน้านี้เลย ปิ้งปอง หน้าที่ สิบเก้า ค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ทำเครื่องหมายถูกนะคะ ใต้รูปภาพการใช้แป้นพิมพ์ที่ถูกต้อง และทำเครื่องหมายผิดค่ะ ใต้รูปภาพการใช้แป้นพิมพ์ไม่ถูกต้องหรือไม่เหมาะสมด้วยได้ไหมคะ ง่ายมากๆเลยเด็กๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะเฉลยให้ดูหนึ่งข้อนะคะ สำหรับข้อแรกเลยค่ะเด็กๆดูที่รูปภาพสิคะว่าเด็กๆเห็นภาพอะไรคะ ภาพคอมพิวเตอร์แล้วก็มีขนมเศษอาหารวางอยู่แป้นพิมพ์แบบนี้ ใช้คอมพิวเตอร์ ใช้แป้นพิมพ์เหมาะสมไหมคะเด็กๆ ควรใส่เครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายกากบาทดีคะเด็กๆ ใส่เครื่องหมายอะไรดีคะ ควรใส่เครื่องหมายกากบาทนั่นเอง สำหรับอีกสามข้อที่เหลือนะคะ เด็กๆกลับไปทำเองเนาะ แล้วค่อยเอามาส่งคุณครูเนตรตอนเปิดเทอมนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะกับ Two Click Live Learn at Home วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไปวันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี